ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สิพามาทั้งกินแล้วก็พามาเม้ามอยเนี่ยนะคะ หลังจากที่เฮ็ดอีหยังเรียบร้อยแล้วกับกระดงกระดาษแล้วก็อีกอย่างนึงเนาะไปหาเจเนซิสมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะทุกคนค่ะ มาตำบักหุ่งห้วยพริกป่นหมู่เจ้า มันหยังดอกตำตำผสมกันแล้วก็ไว้คุณทรายพร้อมก็เลยเจ้าของเอ่อบ่ได้ตำเผ็ดนะเนาะค่ะ ก็เลยเอาพริกป่นนี่แหละหมู่เจ้าห้วยเอาโลดนะคะ แดงพรุ่นพ่านได้ใจบ่บาดเผ็ดบ่เผ็ดกันอยู่นี่แหละ <laughs> นะคะ เบิ่งสีสันเอาโลดทุกคนค่ะ มา มากินนำกันนะคะ เบิ่งสีสัน เอาประมาณนี้เลยทุกคนค่ะนี่เลยนะคะ จวดจาดนำกัน มามาทั้งกินทั้งเมาม้อยไปพร้อมนะ เพราะว่าหลังจากอันห่างหายกันไปโดนเนาะค่ะ กับการกินแล้วก็คือว่าล่ะทุกคนค่ะก็มันก็มีแนวอย่างอื่นเฮ็ดต่อนะคะเนาะมันแค่ว่าเฮาสิมานั่งกินอยู่ตลอดก็บ่ได้เนาะค่ะแซ่บๆนำกันนะคะมากับไข่ต้มสองหน่วยเท่านั้นล่ะค่ะ แล้วก็ปลาเนาะค่ะ ทอดไว้ก็ต้องได้กินเบิดนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนั่นก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวสว่างนำเด้อจ้าอ่ามื้อนี้ก็สิได้พามากินแล้วก็อีกอย่างนึงเนาะเว้าม่อยกันไปพร้อมนะคะ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาหมู่เจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาจงๆเลยนะคะปลาแซลมอนตอนใหญ่ๆนะคะ อื้อหือแซ่บหมู่เจ้า อื้อหือเผ็ด แต่ว่าหักถึงใจดิ โคตรพริกมันเจ้าเอ้ย พริกป่นบาด ตอนแรกก็สิกินประมาณนี้แหละทุกคน มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน ผักมีสี่ใบก็มีแค่สลัดนะคะ มีหยังกินอันนั้น อืม สุดยอดเลยแม่ เห็นการอยู่การกินแล้วแม่นบอกน้องเจ้า มุ้ยก็สิประเด็นนี่ละ เรื่องการอยู่การกินของเฮานี่ละ เป็นหยังอังวางซั่นเพราะว่า กับข่อยมันก็มีประเด็นเนาะในการกิน เอา ปลาแดกปลาหน้าเฮาบอกง่ายๆโลดน้ำพริกน้ำปลา กระโปกกะปินะคะผู้ใดมี คือกันกับอันข่อยนี่ก็ ใช้ชีวิตคือกันแบบบ้านๆคือข่อยนี่เนาะ ก็สิมีเบิดคุอย่างเรื่องของที่มีกินนะคะ เกี่ยวกับการอยู่การกิน เฮ็ดจังใดละบาดเนี่ย ถ้ามันมีอังสีแล้วเกิดขึ้น เฮาอยู่กับผัวบ่เป็นหยังนะคะ เว้าตรงๆโลดมื้ออยู่กับผัวผัวกินง่ายง่าย บ่ต้องเว้าหยังหลาย เมียกินหยังกินนำได้เบิดแต่ ผู้ที่สามก็คือย่า เฮ็ดหยังก็ปิดดัง กินได้แน่แต่ข้าวผัด อย่างอื่นกินบ่ได้ดอกหมู่เจ้า กระเทียมหลายแน่ก็บ่ได้เหม็น โน่นนี่นั่นออกมาเต็มที่ นี่แหละคือคนที่เขาบ่ไปสู่โลกภายนอกจักเทื่อนะคะ เขาก็สิบ่เรียนรู้อย่างอื่น เว้าคักโลด ข้อยเคยต้มปลาแดกในเรือนหมู่เจ้า ต้มแล้วละบาด ด้วยความที่ข้อยบ่รู้จักเนาะกับกัน กับเขาแบบว่า กินชีสบ้านเขาเนาะหมู่เจ้าก็แห้งคือกันเด้ชีสเอ่อที่มันเป็น เอ่อบ่แม่นเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆเด้ทุกคนมันสิเป็นตะกร้าตัว สิเป็นตะกร้าเนาะแล้วก็เละๆนั่นเหม็นกรุบทิบอีหลีเด้ เขาก็ยังกินได้นะคะเขาก็บ่ตีมันยังแต่ของเฮานี่ กินบ่ทันได้หลายจ่อยนะคะกินบ่ได้มีเลยล่ะแทบสิบ่มี ถ้าเฮาบ่เอากะปิลงไปเนาะค่ะ จม แบบบ้านแตกเลยล่ะบ่ได้ธรรมดานะ จมแล้วก็ปิดดังแล้วยังมาซองเบิ่งอยู่โอ้ยข้อยว่าอันเฮาน่ะบ่เคยตีเขาเด้ บ่ตีเขาว่าเขากินชีสเหม็น แต่เขานี่เบ้ยอีหยังโพดพอ อยากจะรู้อยู่คือกันนะคะว่า เกิดมานี่ ถ้าแต่ตีเขาบ่หรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้จัก ด้วยความที่ข้อยก็ตกใจคือกันเนาะว่าเขาเป็นจั่งซั้นล่ะ ก็บ่ได้เฮ็ดในเรือนล่ะบาดหมู่เจ้าข้อยก็ได้ขนซื้อแก๊สมาใหม่ ออกไปต้มพูน กลางโคกพู้น ไปละไปข้างนอกพู้นล่ะหนาวข้อยก็ต้มอยู่พู้นล่ะ เพื่อหยังเพื่อสิบ่มีคำปากเสียงกันนะคะอยู่กันแบบสันติ แต่สันติบ่โดนก็ขันแตกนะคะทุกคน เรื่องเที่ยข้อยก็อยากถามอยู่คือกันว่า ซาใจเจ้าคือบ่โยนกระเป๋าข้อยพุ่นน่ะออกข้างนอกก่อน เขารู้แต่ว่าเขาอยู่ของเขาได้ แต่กับเราเขาอยู่บ่ได้ ก็บ่เข้าใจว่าการเว้าการจาจักข้อยสิไปทางไหนแล้วนะคะกับอันแม่ย่าเนาะแต่ หากด้วยความที่ผัวเราก็อยู่นำเราอยู่ก็บ่กล้าเฮ็ดอิหยังบุ่มบามหลายอย่างเนาะค่ะ เขาก็บ่กล้าเฮ็ดเด้เขาก็เกรงลูกเขาอยู่ เฮือนเขาอยู่ตั้งแต่โดนแต่ดีอยู่ก็จริงนะคะกับผัว แต่ว่ามาตก อ่า ปีมวยมาเนี่ยก็คือเขาซื้อซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขายขาดกับลูกล่ะ ก็เลยลูกเนี่ยมีสิทธิ์ เต็มที่เลยล่ะ บอกหยังก็ออกบ่ได้ เฮาขาดบ่ได้เขาก็ขาดชีพบ่ได้ก็บ่เห็นแตกต่างกันเด้ทุกคน แต่เขาบ่มีคำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ คือเห็นใจเขาเห็นใจเฮา แม่นเฮาอยากกินอยู่ก็จริงเฮาก็ทำความสะอาดออกอยู่บ่แม่นว่าบ่ทำความสะอาดออก จั่งใดข้อยก็รู้จักว่าวิธีดับกลิ่นมันจั่งใดจั่งซี้นะ แต่เขาบ่ได้ใส่ใจกับตรงนั้น อืม ครับ หนาวทั้งหนาวน่ะข้อยแล่นออกแล่นเข้าเพื่อสิไปต้มปลาแดก นะ ตั้งแต่กี้มีแต่กระป๋องบ่มีปลาร้าสำเร็จรูปคือจั่งคุมื้อนี้เด้ทุกคน มีแต่แบบว่าเขาอัดกระป๋องมาแล้วเนาะ มีก็สิมีแต่ยี่ห้อพันท้ายนะคะ พันท้ายทั้งกระป๋องพันท้ายทั้งอันน้ำต้มเนาะ แต่ว่า ปลาร้าชนิดนั้นมันก็เค็มแรง เพราะว่าเขาก็บ่ได้ปรุงหยังหลายเนาะมีแต่ต้มซื่อๆ นั่นล่ะค่ะ บางเทื่อก็บ่อยากใส่ใจอิหยังมากมาย สงสัย ชาติปางก่อนมันเฮาเฮ็ดกรรมเฮ็ดบุญเฮ็ดกรรมมาเขาคักหลายคือว่า ปางนี้เขาก็เลยมานำเอาคืนนะคะ ถิ่มหัวกะมังเลยว่าง่ายโลด อืม เผ็ดก็เผ็ด เหนื่อย ไม่เว้าไม่จากับเขา ไอ้แน่แต่ช่วงนี้เงียบแฮง คือเขาก็อยู่ของเขาเขาเฮาก็อยู่ของเฮานี่แหละทุกคน บางเทื่อเฮาก็เข้าใจเนาะ ว่าเขาเฒ่าแล้ว เวลาเขาสิเฮ็ดอิหยังสิเขาก็เฮ็ดตามที่เขาต้องการนั่นล่ะคือเขาก็เห็นว่า เฮาเป็นเด็กน้อยจั่งซี้อยากสิได้หยังก็ขอได้จั่งซี้เนาะค่ะ แต่บาดนี้มันก็บ่ได้ตรงเป้าที่เขาต้องการเด้ เพราะว่าเฮาเป็นเด็กน้อยอยู่ก็จริงแต่ว่าเฮาก็ต้องการสิ่งที่เฮาอยากได้คือกัน ผาสุกมันบ่มีเนาะหมู่เจ้าจักสิข้อยสิว่าจั่งใด ต่อสู้ปัญหาชีวิตทั้งนอกบ้านก็พอแรงแล้ว ยังมา อ่อนไหวอยู่ในเรือนอยู่โอ้ อันสิกินหยังแต่ละอย่างเฮาก็ไปหาซื้ออยู่ซื้อกินนะเขาก็บ่ได้ช่วยหยังเฮาเดะ เงินเดือนทุกมื้อนี่ว่าง่ายโลด เหลือกินจั่งแม่นสิได้เก็บ บาทสองบาทก็เอา ความเป็นจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายนะคะทุกคน แต่ให้พยายามเนาะ ให้เข้าใจปัญหาเจ้าของแต่ละข้อแก้มันไป เรื่องของยา จังได๋เฮามาต่อ คลิปหน้าเด้อ ทุกคน มียาว มุนอุ้ยปุ้ย เรื่องแต่ละเรื่องออกมา ข่อยนี่ละมุนอุ้ยปุ้ย พอรู้อยู่แล้วนะคะ เวลาเฮาอันอยู่นำเขา เฮาบ่แม่นฝ่ายถูกตลอดดอกเฮาสิเป็นคนผิดอยู่ตลอด เป็นเรือร่างเขา แต่ว่าข่อย มาหลังๆนี่ข่อยก็บ่ได้ยอม ข่อยใช้วิธีรับซึ่งๆหน้าคือกัน คนเนาะคน คน เฮาบ่แม่นสิ่งของ แต่ขนาดสัตว์เลี้ยงก็ยังมีหัวใจสิไปว่าจั่งใด พ่อแม่เฮาเลี้ยงมาดีขนาดเนาะ ซั่วสิใหญ่ได้ เอาละ ไปคุยกันต่อมันจะ เรื่องไม่ยาม บอกมามันหลายแฮง ยังคุยตอนนี้ข่อยสิกินข้าวบ่อิ่ม <laughs> บ่อิ่มว่าซั่นเบิดล่ะมันเจ้า จังไดก็ตามนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวสว่างนำเด้อจ้าสิได้เฮ็ดคลิปออกมาได้ต่อเนื่องกันอีกเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะทุกคนให้อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเบิ่งรักษาสุขภาพเจ้าของดีๆนะคะ <coughs> เผ็ด เบิ่งแต่สีน้ำโลด แดงจึ่งๆนะคะทุกคน นั่นละ คลิปนี้นะคะ อยากจะฮู้ว่ามันอีหยังต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กระดิ่งนะคะแจ้งเตือนไว้ เฮาก็สิได้คุยกันต่อนะคะสำหรับคลิปถัดไปนั่นเองเนาะมื้อนี้ขอตัวแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ